สวัสดีค่ะ มื้อนี้มามาพบกับสกิดข่าวของเฮาได้ค่ะ มื้อนี้ข่าวแรกที่เฮาจะมา แนะนำก็คือข่าวร้องเพลงให้กันต่อค่ะแค่หน้าค่ะ เดี๋ยวเขาจะไปสาธิตให้เบิ่งด้วยค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาสาธิตนะคะ มีสองคนนี้นะคะ เป็นผู้กำกับค่ะ เอ้ย เป็นเป็นผู้นำค่ะ คือเขาจะร้องเพลงให้เลยนะคะ คือตอนนั้นฟ้าวมากเลยค่ะย่านเขาจะย่านแบบ เพราะว่าให้ด้วยค่ะเขาก็ต้องแล่นไปแล้วมันก็สวนลงคันเทนาเลยค่ะ
แต่ว่าเก่ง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 เลย
เอาค่ะสาธิตค่ะ
เก่งนะ
แล้วก็เขาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ คือเขาเจ็บเขาเจ็บนะคะ แต่เขาบ่ได้ร่มทานี่นะคะ เขาร่มทานี่ค่ะ คือเขาร่มทานี่ค่ะ คือเขานางพาเพียบลงเลยนะคะ
บ่แม่น ตอแหลนี่ไงน้องลงจะเกีย
เอาบ่ได้ต่อแหละ
ไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ลงได้ไอ้ตรงนี้ลงได้
ค่ะ โอเคค่ะ อี พี ที่สองก็จบลงไปแล้วนะคะ พบกับสกิดข่าวในไพ่ อี พี ที่สามนะคะ มาพบกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ